ในฐานะรายการเอาตัวรอดในป่าที่สมจริงที่สุดในโลกออนไลน์ ชีวิตเดี่ยวในป่าซีซั่นสองถือว่าเป็นซีซั่นที่น่าตื่นเต้นที่สุด ไม่มีการซ้อมใดๆ ส่งผู้เข้าแข่งขันเข้าสู่ป่าโดยตรง เผชิญหน้ากับหมีดำแบบตัวต่อตัว ไม่ว่าจะเป็นการสร้างที่พักหรือหาอาหาร ล้วนเต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้น ตั้งแต่เริ่มต้น ลารี่ยังจับสัตว์ไม่ได้เลย ไม่นานมานี้เขาได้วางตาข่ายและสายดักไว้ในลำคลองใกล้ๆ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ก็ยังไม่มีอะไรติดมาเลย แทนที่จะรออย่างไร้จุดหมาย เขาคิดว่าทำหอกยาวแล้วออกล่าเองน่าจะดีกว่า แบบนี้ตอนน้ำลด บางทีเขาอาจใช้มันจับปลาแซลมอนได้ แต่ความฝันนั้นสวยงามความจริงกลับโหดร้าย หลังจากย้ายของและตัดต้นไม้หลายครั้ง ตอนนี้ร่างกายของเขาอยู่ในสภาพอ่อนแอ แม้แต่การตัดต้นไม้ก็ทำให้เขาหอบเหนื่อย ต้องพักไปด้วยทำงานไปด้วย ใช้เวลาทั้งบ่ายในการทำงานนี้ สุดท้ายอาวุธของเขาก็สำเร็จรูปร่างเรียบร้อยแล้ว ปลายด้านหนึ่งเป็นขนยาวแหลมคม หน้าที่หลักคือป้องกันสัตว์ป่ารอบตัว ส่วนอีกด้านเป็นหนามแหลมคล้ายเกลียว ดูเหมือนว่าจะสะดวกมากสำหรับใช้จับปลา กลับไปที่ชายหาดเพื่อตรวจสอบอวนจับปลาอีกครั้ง คราวนี้ปรากฏว่ามีผลลัพธ์จริง ฮ่าฮ่าดึงอวนเบาๆแล้วเก็บมันใส่ถุง แต่เผลอทำพลาด เนื้อปลาได้ตกกลับลงไปในน้ำอีกครั้ง ลารี่ที่เห็นฉากนี้ก็รู้สึกท้อแท้ สาหร่ายทะเล หมวกและอะไรต่างๆก็กินจนเบื่อแล้ว เขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากฝากความหวังทั้งหมดไว้กับอุปกรณ์ตกปลา ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโชคดี หรือเพราะสวรรค์เห็นว่าเขาน่าสงสารจริง ฮ่าฮ่ายังเดินเข้ามาไม่ถึง แลรี่ก็หัวเราะออกมาอย่างสดใสทันที อุปกรณ์ตกปลาของเขาไม่ทำให้ผิดหวัง ในที่สุดก็ได้ผลลัพธ์ เมื่อแลรี่เห็นภาพนี้ เขาก็มีความหวังใหม่อีกครั้ง คว้าขึ้นมาแล้วจัดการด้วยวิธีทางกายภาพ เตรียมอาหารเย็นสำหรับวันนี้ ถึงแม้จะได้ปลาตัวแรกแล้วกำลังเตรียมกลับบ้าน แต่พอวินาทีถัดมา สายเบ็ดด้านหลังก็มีเสียงดิ้นรนดังขึ้น หลังจากตกปลามาหลายวัน ครั้งนี้กลับจับปลาใหญ่ได้พร้อมกันถึงสองตัว ความสุขแบบนี้ทำให้เขาตื่นเต้นทันที หลังจากทำความสะอาดเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วก็เก็บไว้ที่แคมป์ จากนั้นก็ไปตรวจสอบอุปกรณ์ตกปลาอีกชุดหนึ่ง โชคดีที่ในนั้นก็จับปลาใหญ่ได้เหมือนกันทำไฟแช็กหาย เลยต้องจำใจใช้วิธีถูไม้เพื่อจุดไฟ เมื่อมีไฟกองแล้ว ต่อไปเขาต้องหาวิธีสร้างที่พักหรูหรา ในขณะที่ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นกำลังหาอาหารเพื่อเอาชีวิตรอด โครงการของแรนดี้ดูช้ากว่ามาก หาไม้กิ่งมาทำฐานรากและยึดไว้รอบๆ จากนั้นใช้ไม้ท่อนใหญ่ยึดทีละท่อน ครั้งนี้เขาตั้งใจสร้างกระท่อมไม้สุดหรู เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีจากหมีดำหรือฝูงหมาป่า และเมื่อฤดูหนาวมาถึงยังช่วยให้ความอบอุ่นได้อีกด้วย น่าเสียดาย แรนดี้แทบไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้ ดังนั้นตอนนี้ร่างกายของเขาอยู่ในจุดที่ใกล้จะพังทลาย ถ้าในช่วงเวลาต่อจากนี้ กับดักของเขาและการหลุดจากระบบยังไม่สามารถหาอาหารได้ เขาจะต้องเริ่มต้นหาแหล่งอาหารใหม่อีกครั้ง ใช้เวลายุ่งอยู่หลายชั่วโมง แรนดี้บรรพบุรุษสร้างกำแพงทั้งหมดขึ้นมา ส่วนด้านบนก็ปูผ้ากันน้ำให้เรียบร้อย ผลลัพธ์โดยรวมดูดีทีเดียว ส่วนการเสริมความแข็งแรงภายในบ้านไว้จัดการทีหลัง เพราะตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องหาอาหารให้ได้ก่อน ไม่ผู้เข้าแข่งขันเดินเข้าสู่ป่า ผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ ช่วงนี้เขาตั้งใจจะปรับปรุงที่พักของตัวเองใหม่ อีกครั้ง ก็แห่งนี้ชื้นแฉะเกินไป และนั่นทำให้การกันฝนและจุดไฟกลายเป็นปัญหา เขากลับไปที่โกดังเพื่อหาไม้หนึ่งท่อน ตั้งแต่เริ่มเกมมาตาข่ายรองของเขาก็ทำงานได้ดีมาก ไม่เพียงช่วยแก้ปัญหาเรื่องอาหารการกินของเขา แต่ยังเหลือเวลาเพียงพอ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันต่อไป ครั้งนี้เขาวางแผนจะสร้างชั้นตากไม้ ความชื้นเฉลี่ยบนเกาะแวนคูเวอร์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีไม้แห้งสำรองไว้ การใช้ชีวิตในวันที่ฝนตกหนักจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ เรื่องยุ่งยากเริ่มต้นด้วยการใช้กิ่งไม้สร้างโครง ชั้นด้านบนสามารถใช้เก็บกิ่งไม้ได้ ตอนอยู่บ้าน เขาชอบจัดของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ตอนนี้แม้แต่ไม้ก็ถูกแบ่งออกเป็นสาม ขณะพอทำงานที่อยู่ตรงหน้าเสร็จ ไมก็วางแผนจะทำต่อข้างๆ สร้างเตาสูงในพื้นที่ว่าง แบบนี้เวลาจุดไฟทำอาหารก็ไม่ต้องนั่งยองๆอีกต่อไป หาไม้กิ่งมาเหลาให้แหลมแล้วปักลงพื้น ตำแหน่งทั้งสองด้านสามารถยึดไม้คานได้ เพื่อเสริมความแข็งแรงให้โครงสร้าง ส่วนพื้นด้านบนใช้ไม้ที่เก็บได้จากริมฝั่งแทน วางมันไว้ด้านบน แล้วโรยหินเล็กๆทับลงไปอีกชั้น แบบนี้ถึงจะใช้ชีวิตก็ไม่ต้องกังวลว่าแผ่นไม้ด้านบนจะไหม้ หาเชื้อไฟมาจุดกองไฟด้านบน แล้วแขวนอะไรบางอย่างไว้ด้านบน แบบนี้ถึงจะเรียกว่าความสะดวกสบายตรงตำแหน่งข้างๆ นี่คืออ่างล้างมือแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ มันถูกสร้างขึ้นโดยใช้แผ่นไม้และเชือกเสริมความแข็งแรง ส่วนวัตถุดิบเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่เก็บมาจากชายหาด แป้นเหยียบที่เท้าถูกเชื่อมต่อกับถังพลาสติกด้านบน เพียงแค่เหยียบเบาๆก็สามารถปล่อยน้ำได้โดยอัตโนมัติ เมื่อเทียบกับผู้เข้าแข่งขันคนอื่น ฮ่าฮ่าก็ฝีมือของไม่เรียกได้ว่าเป็นเลิศมาก เวลาล่วงเลยมาถึงตอนเย็น แลรี่ซ่อนตัวอยู่ในแคมป์และเพลิดเพลินกับอาหารมื้อใหญ่ของเขา หลังจากทำความสะอาดเนื้อปลาแล้ว ก็หั่นเป็นชิ้นและนำไปย่าง ส่วนหัวปลาและกระดูกปลา ถือเป็นวัตถุดิบชั้นเยี่ยมสำหรับการต้มซุป นำทุกอย่างใส่ ลงหม้อต้มจนสุก ปลาแต่ละตัวไม่มีการสูญเปล่าเลยแม้แต่นิดเดียว วันนี้จับปลาตัวใหญ่ได้ถึงสี่ ตัว การท้าทายการเอาชีวิตรอดของเขาเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว แต่น่าเสียดายที่ยังไม่ทันได้ดีใจนาน เขาก็หัวเราะไม่ออกแล้ว ที่ค่ายของเขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มีหนูเยอะขึ้นมาก เขายืนรออยู่ริมฝั่งเพื่อรอให้น้ำลด แต่พวกมันก็ยังวิ่งวุ่นอยู่รอบๆ นิสัยของเขาเดิมทีก็เป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว พอเจอพวกหนูบนพื้นดินพวกนี้ ยิ่งทำให้เขาโมโหหนักกว่าเดิม กว่าจะจับปลาได้สักตัวจากทะเล ก็เกือบจะพลาดปล่อยให้มันหนีไป ลารี่ที่อารมณ์เสียกลับมาที่แคมป์ แล้วพยายามใช้หินจุดไฟอยู่ตั้งนาน แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะสำเร็จเลย หยิบมังกรไฟขึ้นมาตรวจดู ถึงได้รู้ว่ามังกรไฟของตัวเอง เปียกไปหมดทุกอัน เขาโมโหจนเผลอส่งรหัสมอสออกมา โชคดีที่ข้างแคมป์ยังมีไม้สำรองอยู่เขาค่อยๆบดมันจนละเอียดแล้วจุดไฟขึ้นมา แต่พอลุกขึ้นมาก็ชนคานบ้านเข้าอีก ช่างมันเถอะช่างมัน ลองมาดูผลงานของผู้เข้าแข่งขันคนอื่นกันบ้าง กล้องกลับมาที่นิโคอีกครั้ง หลังจากรอคอยมาหลายวัน วันนี้ก็ถึงเวลาที่จะเก็บผลลัพธ์ เธอเดินมาที่ริมฝั่งอย่างระมัดระวัง ปรากฏว่าหมีดำยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม ต้องรู้ไว้ว่าหมีแม่ที่มีลูกนั้นอันตรายมาก พวกมันจะปกเขา แม้แต่เศษฟันของหนูก็ไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือ หวังว่าเขาจะหาอาหารได้มากขึ้นในอนาคต ยังไงก็ตามหนูตัวเล็กขนาดนี้มันไม่พอจริงๆ กิน ไมค์กำลังสร้างแคมป์ของตัวเองอยู่ช่วงนี้ ใกล้แคมป์ของเขามีรากไม้ใหญ่ พอเดินเข้าไปใกล้ๆถึงจะเห็นชัดที่แท้มันคือห้องน้ำธรรมชาติส่วนบนยังมีมอสที่นุ่มสบาย เป็นเบาะนั่งขนาดนี้พอดีตรงตามความต้องการของตัวเองหลังจากแสดงห้องน้ำเสร็จไม่มาที่ชายหาดเพื่อหาบางอย่าง ตั้งใจจะเก็บเชือกไว้ใช้ตกปลาแต่เผลอไปเก็บกล่องพลาสติกขนาดใหญ่มาด้วยถ้าเป็นปกติก็คงเป็นขยะชิ้นหนึ่งแต่บนเกาะแบบนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์เอาตัวรอดที่ยอดเยี่ยมนำมันกลับไปที่แคมป์ไม่หาไม้ท่อนใหญ่เพิ่มอีกหนึ่งท่อนตัดมันให้ได้ขนาดที่เหมาะสมแล้วติดตั้งไว้ที่สองด้านเรือแพไม้ที่ใช้งานได้ดีจึงเสร็จสมบูรณ์ตอนนี้เป็นช่วงฤดูกาลที่ปลากำลังว่ายกลับมาถ้าสามารถลงน้ำจับอะไรบางอย่างได้โอกาสคว้ารางวัลล้านบาทยังมีอยู่แน่นอนหลังจากงานเสร็จผลลัพธ์ก็จะออกมาแบบนี้ค่อยๆผลักมันลงน้ำเพื่อทดลองผลลัพธ์นั้นดีเกินคาด เรือเล็กลงน้ำได้อย่างมั่นคงมากเมื่อไม่เห็นภาพนี้เขาก็ตื่นเต้นขึ้นมาทันทีมีเครื่องมือวิเศษแบบนี้การชนะการแข่งขันก็เป็นแค่เรื่องของเวลาลารี่ตอนนี้สภาพจิตใจใกล้จะพังกินข้าวไม่สบายใจตอนนอนกลางคืนมีหนูมารบกวนอยู่ข้างๆกระเป๋าและอุปกรณ์ของเขาถูกกัดจนขาดหมดถ้าถุงนอนของเขาถูกกัดด้วยล่ะก็ถึงแม้จะไม่ได้โบนัสก็ยังอยากจะทำลายที่นี่ให้ราบคาบรอบๆค่ายของเขามีแต่กิ่งไม้แห้งและใบไม้เน่าหญ้ารกชัดรอบๆก็ยุ่งเหยิงไปหมดและนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่มีหนูชุกชุมกลับมาที่ค่ายเขาครุ่นคิดอยู่นานก่อนมาที่นี่เขาคิดถึงความเป็นไปได้เป็นหมื่นแบบแต่กลับไม่เคยนึกถึงสิ่งนี้เลยความท้าทายช่างยากลำบากเหลือเกินหลังจากลังเลอยู่พักหนึ่งเขาก็ตัดสินใจเลือกย้ายไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าเก็บข้าวของทั้งหมดของตัวเองให้เรียบร้อยครั้งนี้เขาตั้งใจจะตั้งบ้านในจุดที่ใกล้ชายฝั่งมากขึ้นเดินลัดเลาะไปตามทางเล็ก ฮ่าฮ่ารอบๆเต็มไปด้วยหญ้ารกชัดยังเดินมาได้ไม่เท่าไหร่เขาก็เริ่มรู้สึกปวดเข่าเล็กน้อยเดินหงุดหงิดอยู่ในป่าหลายชั่วโมง สุดท้ายเขาก็พบตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด รอบๆมีฟืนแห้งสำหรับใช้ชีวิต และบริเวณใกล้เคียงยังมีเห็ดน้ำมันที่กินได้และที่สำคัญตำแหน่งข้างๆก็คือทะเลไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมหรือการหาอาหารทุกอย่างดีกว่าตำแหน่งเดิมมากตรงตำแหน่งข้างๆก็มีเชือกปล่อยอยู่มากเมื่อแกะออกมาก็จะได้แบบนี้คราวนี้แม้แต่วัสดุสำหรับสร้างที่พักก็มีพร้อมแล้วหาไม้ท่อนใหญ่ๆมาสร้างโครงเต็นท์ในพื้นที่เดิมตำแหน่งทั้งสองข้างก็ใช้ไม้ท่อนใหญ่ค้ำไว้อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ดีหรืออาจจะเป็นเพราะจัดการเรื่องหนูได้แล้วตอนนี้ลารี่รู้สึกสบายใจมากใช้เวลาเพียงสองชั่วโมงเต็นท์ที่ใช้งานได้ดีแบบนี้ก็สร้างเสร็จแล้วป่าผืนนี้มักจะเจอฝนตกหนักอยู่บ่อยๆเพื่อความปลอดภัย ครั้งนี้เขาจึงตั้งใจเสริมรอบๆเพิ่มอีกเก็บกิ่งไม้บางส่วนหาเอาขวานมาตัดกิ่งไม้จากด้านข้างแต่ไม้ที่ตัดมาหลายท่อนกลับสั้นไปมากหลังจากลองทำอยู่พักหนึ่งแม้แต่ลารี่เองยังอดหัวเราะไม่ได้สุดท้ายโยนไม้ทิ้งแล้วใช้กระบองไฟฟ้าแทนนิสัยแบบนี้บอกเลยว่าอารมณ์ร้อนสุดๆเทรไม่นานมานี้ทางตะวันตกถูกโจมตีโดยครอบครัวหมีดำแต่ด้วยการขับไล่อย่างแข็ง รอบๆก็มีซากปรักหักพังกระจัดกระจายไปทั่ว ตามประสบการณ์ของเขา ตำแหน่งนี้รอบๆยังหนาแน่นเกินไป เมื่อถึงเวลาเปลี่ยนน้ำปลาจะต้องมาหาอาหารแน่นอน เขาไม่ได้จับพวกมัน น่าจะเป็นเพราะตาข่ายจับปลามีช่องเล็กเกินไป ระหว่างทางกลับเดวิดมีความคิดมากมาย บริเวณชายฝั่งนี้มีเชือกที่ถูกทิ้งร้างอยู่ทุกที่ ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ลองทำอวนอีกสักอัน แบบนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสในการล่าสัตว์และอวน ยังสามารถปรับขนาดปากอวนตามที่ต้องการได้ หาอุปกรณ์แล้วเริ่มลงมือทำ เริ่มจากการแยกเชือกออกเป็นเส้นเล็กๆจากนั้นหาเครื่องมือแล้วเริ่มทำงาน การถักอวนเป็นงานที่ต้องใช้แรงไม่น้อย แถมยังไม่ได้กินอะไรมาเป็นเวลาหลายวัน ตอนนี้เดวิดทำได้แค่กัดฟันทนต่อไป ช่วงแรกทุกอย่างราบรื่น แต่ไม่นานก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เชือกที่เก็บมาได้กลับยาวไม่พอ แถมแหยงถักได้แค่ครึ่งเดียว ดูเหมือนว่าถ้าอยากทำให้เสร็จต่อไปคงต้องออกไปเก็บเพิ่มอีก ต้องผูกเชือกให้ได้ รอจนกลับไปถึงชายหาด เดวิดหาท่อนไม้แห้งมานอนเพื่อฝึกฝน นอกจากไม่มีอาหารแล้ว ตอนนี้เขายังเผชิญกับปัญหา ขาดน้ำก่อนหน้านี้เขาดื่มน้ำฝนมาตลอดแต่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา วันที่แดดออกทำให้แผนของเขาเสียไปอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้การรอให้ฝนตกคงไม่ใช่เรื่องจริง เขาจึงต้องพยายามใช้ชีวิตต่อไป มาที่ป่าหาเปลือกไม้แห้งๆ จากนั้นใช้หินทุบให้แตกละเอียด ในสภาพแวดล้อมป่า นี่ถือว่าเป็นไฟชั้นดีเลยทีเดียว ใช้ยางเบิร์ดรอบๆแทนเชื้อเพลิง ผสมเข้าด้วยกันแล้วใช้หินไฟจุดไฟ ในที่สุดเขาก็สามารถก่อกองไฟหน้าเต็นท์ได้สำเร็จตามประสบการณ์ของเขา ไม่นานชายหาดนี้ก็จะมีน้ำลดลง ในช่วงเวลานี้ เขาต้องรีบฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรง เพราะร่างกายของเขาในตอนนี้ต้องหาอาหารเพิ่มพลังให้มากที่สุด สำคัญกว่าสิ่งอื่นใด กำลังตั้งใจเติมฟืนอย่างจริงจัง แต่ไม่ทันไรหม้อด้านบนก็ถูกทำหกลงมา เดวิดที่เห็นเหตุการณ์นี้ถึงกับโมโหสุด ผมเดาว่าถ้าไม่ใช่เพราะสถานะของบาทหลวง ตอนนี้คงส่งโทรเลขไปแล้ว ก็ยังถือว่าเบา การเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมกลางแจ้ง สิ่งที่ร่างกายต้องการมากที่สุดคืออาหารและน้ำ หากเกินสามวันไปแล้ว อวัยวะอาจล้มเหลวได้พอคิดถึงเรื่องนี้ เดวิดก็ต้องกลับมาจุดไฟต้มน้ำอีกครั้ง เมื่อไม่กี่วันก่อนนิโคตรวจดูตาข่ายแล้วถูกหมีไล่ เช้าวันนี้เขากลับมาที่ริมฝั่งเพื่อตรวจสอบตาข่ายอีกครั้ง ค่อยๆเดินตามลำน้ำอย่างระมัดระวัง แต่ยังไม่ทันเดินไปถึงจุดหมาย ก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น เห็นได้ชัดว่าตาข่ายรองของเขาต้องจับตัวใหญ่ได้แน่นอน พอเลนส์ซูมเข้าไป บนตาข่ายรองของเขา จับปลาแซลมอนตัวใหญ่ได้ตัวหนึ่ง ตามประสบการณ์ของเขา เจ้าตัวนี้ยาวอย่างน้อยครึ่งเมตรถ้าปล่อยไว้แบบนี้ต่อไป จะทำให้ตาข่ายเสียหาย ชานิโคจึงจำใจหยิบก้อนหินก้อนใหญ่ แล้วทุบลงไปที่หัวปลาโดยตรง ตอนแรกคิดว่าแค่ครั้งเดียวก็จะจัดการได้แล้ว แต่กลับไม่คิดว่ามันจะดิ้นรนหนักกว่าเดิม เห็นได้ชัดว่าตัวเองไม่มีแรงพอ นิโคหยิบมีดเล่มเล็กขึ้นมา แล้วฟันลงไปที่หัวปลาโดยตรง ปลาถึงได้สงบลงในที่สุด ที่นี่หมีดำมีประสาทรับกลิ่นดีกว่ามนุษย์ถึง สองพัน เท่า ตอนนี้เขาต้องรีบจัดการเนื้อปลาให้เสร็จแล้วนำกลับไปที่แคมป์ ไม่อย่างนั้นหมีดำอาจจะได้กลิ่นและตามมา แบบนี้ลำบากแน่ ตัดหัวปลาออกมาโชว์ นี่คือเต่าสุนัข ฟันของมันคมมาก ตอนนี้เป็นช่วงที่มันกำลังอพยพพอดี เชื่อว่าเมื่อมีแม่น้ำสายนี้ ชีวิตของนิโคในอนาคตจะต้องสุขสบายมากแน่นอน หยิบมีดเล็กมาแล้วผ่าท้องปลา จากนั้นก็แยกเครื่องในออกทั้งหมด นิคเคิลจัดการกับเนื้อปลาไปพร้อมกับมองไปรอบๆสุดท้ายเขาก็จัดการทุกอย่างได้ก่อนที่หมีดำจะมาเตรียมการกับเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับไปที่แคมป์นิคเคิลจุดไฟและเริ่มทำอาหารหลังจากที่หิวมานานเขาในตอนนี้หิวกระหายจนแทบทนไม่ไหวส่วนหนึ่งของเนื้อปลาใช้ย่างจนสุกอีกส่วนหนึ่งนำไปรมควันเพื่อเก็บรักษามีอาหารมากมายขนาดนี้อีกหลายวันต่อไปคงไม่ต้องอดอีกแล้วหยิบขึ้นมาสักชิ้นแล้วใส่เข้าปากรสชาตินี้แหละที่เรียกว่าความสุข ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นก็ได้กินเนื้อสัตว์กันแล้วในทางกลับกันเดวิดกลับต้องเผชิญกับความโชคร้ายอย่างหนักเขามาที่ชายหาดเพื่อตรวจสอบตาข่ายสำรองแต่ผลลัพธ์ไม่เพียงแค่ไม่มีอะไรเลยตาข่ายสำรองยังถูกคลื่นทะเลซัดจนพันกันยุ่งเหยิงเขาไม่ได้กินอะไรมาแล้วเป็นเวลา เจ็ดถึงแปด วันเมื่อเห็นสถานการณ์แบบนี้ความดันเลือดของเขาก็พุ่งสูงขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้เขาน่าจะเป็นผู้เล่นที่หมดแรงเร็วที่สุดในสนามตอนนี้เขาถึงขั้นเริ่มคิดที่จะถอนตัวออกจากการแข่งขันแต่พอนึกถึงลูกๆที่บ้านเวลาขอซื้อของตัวเองกลับต้องปฏิเสธพวกเขาทุกครั้งเดวิดจึงตัดสินใจฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งและเดินหน้าท้าทายต่อไปไม่ว่าจะต้องเจอกับสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายแค่ไหนก็ตามแม้แต่สิ่งที่ด้อยก็ยังหาวิธีเอาตัวรอดได้จนกระทั่งมาถึงริมฝั่งเดวิดก็สังเกตเห็นว่ามีตัวนาคเพิ่มขึ้นมาบนผิวน้ำเขามองดูพวกมันกินอาหารอย่างสบายใจเดวิดรู้สึกอิจฉาอย่างเห็นได้ชัดถ้าเขาจับได้สักสองสามตัวมาฝึกเขาคงมีปลาไว้กินทั้งฤดูกาลใต้พงหญ้าแถวนี้มีปลาหลายชนิดกำลังเคลื่อนไหวดูเหมือนโอกาสกำลังมาถึงเดวิดหยิบสายเบ็ดหลายเส้นขึ้นมาเตรียมตัวเขาผูกตะขอเข้ากับเชือกแล้วโยนลงน้ำจากนั้นก็เข้าสู่ช่วงเวลารอคอยอันยาวนานตอนแรกคิดว่าคราวนี้น่าจะได้ผลแน่นอนแต่พอลองเปลี่ยนจุดตกปลาหลายครั้งกลับไม่มีวี่แววอะไรเลยฉันคิดว่าคงเป็นเพราะสวรรค์เองก็ทนไม่ไหวเลยส่งปลามาเกี่ยวที่เบ็ดของเขาเมื่อเห็นว่าตัวเองล่าสำเร็จเดวิดก็ยิ้มออกมาอย่างสดใสมีอาหารแบบนี้แล้วมื้อนี้เขาได้กินอิ่มแน่นอนหลังจากจัดการปลาเรียบร้อยแล้วก็พากลับไปที่แคมป์เนื้อปลาสดใหม่ยังนำไปทำซุปได้อีกด้วยปรุงมันอย่างระมัดระวังจนสุกก่อนกินต้องสวดมนต์ด้วยความระมัดระวังรสชาติของมันต้องอร่อยมากแน่ๆแรนดี้ไม่ต้องกินหนูอีกต่อไปแล้ววันนี้มาที่หน้าผาตกปลาผลคือได้ปลาประหลาดตัวหนึ่ง เป็นญาติใกล้ชิดของเจลาตินและฉลามรสชาติดีมากเมื่อกินย้ายไปที่ข้างๆเพื่อสังเกตต่อผลปรากฏว่าจับเหยื่อได้อีกตัวจับปลาได้สองตัวติดกันริมฝั่งทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเพื่อให้ได้สารอาหารมากขึ้นสำหรับสร้างบ้านไม้เขาจึงตั้งใจใช้โอกาสนี้ตกปลาให้นานขึ้นหาเหยื่อมาทิ้งลงน้ำในที่สุดปลาตัวใหญ่ตัวที่สามก็ติดเบ็ดอีกครั้งหลังจากหิวมานานขนาดนี้ในที่สุดก็ได้กินอิ่มสักทีพอแก้ปัญหาเรื่องอาหารได้แล้วความยากลำบากที่เคยเจอก่อนหน้านี้ก็คุ้มค่าในที่สุดจัสตินไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เขาใช้ช่วงเวลานี้ ตั้งใจจะไปดูผลลัพธ์ของการวางอวนที่ชายฝั่งโชคดีที่ครั้งนี้พวกเขาจับได้สัตว์ที่เป็นของ ประเภทนี้รูปร่างแปลกประหลาดแต่เมื่อโตเต็มที่สามารถยาวได้มากกว่าหนึ่ง เมตร เห็นได้ชัดว่าครั้งนี้เขาจับได้ตัวเล็ก หลังจากทำความสะอาดเครื่องในแล้วนำไปใส่ในหม้อ จากนั้นเขาก็รีบถือเนื้อปลาไปที่แคมป์ทันที หลังจากใช้ชีวิตเอาตัวรอดมาเป็นเวลานาน ตอนนี้เขาแทบจะอดใจรอที่จะได้กินอาหารไม่ไหวแล้ว พื้นที่ที่นิโคอยู่ช่วงนี้อุณหภูมิลดลงเรื่อย ฮ่าฮะสภาพแวดล้อมรอบตัวเริ่มเย็นลงมากขึ้นทุกที เขาจึงวางแผนที่จะติดตั้งประตูเพิ่มให้กับที่พักอาศัย เขาหาไม้ใหญ่และตัดมันให้ได้ความยาวที่เหมาะสม ต่อไป สามารถนำมาวางเรียงทีละชิ้นบนกรอบประตู ใช้เชือกฟางแทนวัสดุยึดติด พันให้แน่นอย่างระมัดระวัง ประตูไม้เนื้อแข็งก็เสร็จสมบูรณ์ในเวลาไม่นาน ส่วนรอบๆใช้กิ่งไม้เติมเพื่อเพิ่มความอบอุ่น การป้องกันแบบนี้เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพเต็มที่เลยทีเดียว ที่นี่เพิ่งสร้างเสร็จไม่นาน จู่ๆท้องฟ้าก็มืดครึ้มขึ้นมาต้องบอกเลยว่าการคาดการณ์ของนิโคนั้นแม่นมาก ตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงก่อนจะมืด เดิมที่เขาวางแผนจะใช้เวลานี้ออกไปดูสภาพแวดล้อม แต่ผลลัพธ์คือเกือบโดนลมพัดในวินาทีถัดมา ลมพายุพัดจนล้มลง ตัวเอง ตำแหน่งที่วางตาข่ายจับปลาเปลี่ยนเป็นทะเลกว้างใหญ่ ดูเหมือนว่าต่อไปตัวเองคงต้องกลับไปที่ค่าย รอให้ฟ้าใสแล้ว แรนดี้ทำหินจุดไฟหายไปก่อนหน้านี้ แต่หลังจากพยายามมาเป็นเวลานาน ค่ายของเขาเริ่มบดขยี้ผู้เข้าแข่งขันคนอื่น ฮ่าฮะตอนนี้กำแพงรอบด้านสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เหลือแค่ด้านหลังและหลังคา ที่จะช่วยให้กันความหนาวและป้องกันหมีได้ ระหว่างนี้เขายังคงสร้างอย่างอดทน เพราะความท้าทายนี้กินเวลาหลายเดือน ถ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่ ความเหงาก็จะหายไปทันที มันจะล้อมรอบเขาไว้ในพื้นที่รกร้างแบบนี้ ความหิวและความเหงาเทียบกันแล้ว แทบไม่มีค่าอะไรเลย มุมข้างๆตรงนั้นใช้สำหรับวางเตียงเล็ก เริ่มจากใช้ไม้ยึดกรอบไว้บนพื้น จากนั้นปูทับด้วยกิ่งไม้ชั้นหนึ่งเพื่อใช้เป็นเบาะรองแค่วางผ้ากันน้ำและถุงนอนเพิ่มเข้าไป เตียงเล็กที่ใช้งานได้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองนอนลงไปตรงนั้นเลย ผลลัพธ์นี้ถือว่าดีมากเลยทีเดียว ก่อนมาที่นี่เขารู้แล้วว่าการแข่งขันนี้จะต้องยากลำบากมากแน่ๆ แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าสถานการณ์จริงจะกลายเป็นความทรมานขนาดนี้ ที่เกาะเวนดันฮาวา เมื่อคนเริ่มคิดถึงบ้านจิตใจก็ยากที่จะสงบลง เดินวนไปวนมาอยู่รอบๆ สุดท้ายแรนดี้ก็ตัดสินใจของตัวเอง จัสตินตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่จับปลาหนูได้เขาก็กลายเป็นคนที่สนุกสุดเหวี่ยง คนอื่นพยายามล่าสัตว์เพื่อหาอาหาร หรือประหยัดพลังงานเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ดูเขาสิ ถึงขั้นเลียนแบบคนในป่าเลยทีเดียว ทาซานแกว่งชิงช้า แค่มีอุปกรณ์ออกกำลังกายชุดเดียว มันยังไม่พอ เขาเลยสร้างห้องออกกำลังกายสุดหรู ตรงบริเวณชายฝั่งใกล้ๆ แบกไม้หนักเดิน สองกิโลเมตร ลากโซ่เหล็กขนาดใหญ่ อุปกรณ์ออกกำลังกายมีครบทุกอย่างที่ต้องการ แต่การเสียแรงแบบนี้ เพื่อจะคว้าแชมป์ ฉันคิดว่ามันยังคงยากมากเลย พื้นที่ที่โจเซฟอยู่มีสภาพอากาศไม่ดีตลอดเวลา ทะเลก็มีคลื่นลมแรงอยู่เสมอ เขายังต้องลุยน้ำอยู่ตลอดเวลา ถ้าพลาดโดนคลื่นซัดไป ก็อาจจะจบเห่ได้เลย ต้องรู้ไว้ว่าการแข่งขันเอาตัวรอดในป่าของโลกออนไลน์ ตาข่ายถือเป็นสิ่งสำคัญรองจากขวาน เครื่องมือสำคัญที่สุดสำหรับการล่า หลังจากลังเลอยู่พักหนึ่ง เขาก็ตัดสินใจสวมเสื้อกันฝน ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องช่วยตาข่ายนี้ขึ้นมาให้ได้ เดินตามทางเล็กๆไปยังริมฝั่ง ร รอบๆบริเวณนี้เต็มไปด้วยสาหร่ายทะเลตาข่ายของเขาอยู่ในน้ำในสถานการณ์แบบนี้เขาเองก็ต้องลงน้ำเพื่อช่วยชีวิตตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำโยเซฟทำงานอยู่ในน้ำเย็นจัดมาหลายชั่วโมงแล้วพอขึ้นฝั่งเขาก็ถือปลาแซลมอนตัวหนึ่งขึ้นมาลองดูรูปร่างของเขาสิปลาแซลมอนตัวนี้น่าจะพอให้โยเซฟกินได้หลายมื้อแน่ๆข้างนอกตอนนี้ยังมีพายุลมแรงและฝนตกหนักส่วนโยเซฟหลบอยู่ในแคมป์และเพลิดเพลินกับอาหารต้องบอกเลยว่าปลากุยสดใหม่มีรสชาติอร่อยมากชีวิตแบบนี้เรียกได้ว่าสบายสุด ฮ่าฮ่าถ้าจับปลากุยเพิ่มได้ตอนที่มันกลับมามีน้ำมันเยอะชีวิตในวันข้างหน้าก็จะมีความหวังมากขึ้นในขณะที่ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นยังต้องกินหญ้าเพื่อเอาตัวรอดนิโคจับปลาแซลมอนตัวใหญ่ได้อีกครั้งแต่บนเกาะแวนคูเวอร์ที่มีหมีดำเดินกันทั่วการจะนำมันกลับไปไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในช่วงที่ผ่านมานิโคพยายามศึกษาพฤติกรรมการมองเห็นของหมีดำแต่เมื่อโชคชะตามาเยือนไม่มีใครหยุดมันได้ทันทีที่นิโคมาถึงริมแม่น้ำเขาก็พบพวกมันบนเกาะแบบนี้อันตรายและโอกาสมักมาคู่กันที่ที่มีหมีก็มีปลามาที่ตาข่ายจับปลาแล้วเก็บไว้ดูหัวปลาที่ถูกตัดออก มันใหญ่กว่าครั้งที่จับได้ก่อนหน้านี้ถ้ามองจากผลการจับตำแหน่งนี้แน่นอนว่ามีความอุดมสมบูรณ์กว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นนำมันไปยังตำแหน่งข้างๆทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วหั่นเป็นชิ้นปลาสุดท้ายในหม้อก็เหลือปริมาณเท่านั้นถ้าหลังจากนี้ยังสามารถดำเนินชีวิตตามสถานการณ์ปัจจุบันได้คว้ารางวัลเงินล้านก็คงจะเป็นเรื่องง่ายๆเมื่อเทียบกับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นจัสตินถือว่าเป็นตัวตลกประจำฤดูกาลนี้วันนี้กว่าจะตัดสินใจได้ว่าจะสร้างแพไม้เพื่อจับปลาสุดท้ายก็โดนลมแรงและคลื่นใหญ่ทำให้ต้องล้มเลิกในสถานการณ์แบบนี้การหวังจะได้กินเนื้อคงเป็นไปไม่ได้ต่อจากนี้ก็ทำได้แค่กลับบ้านก่อนพอกลับไปนอนบนเตียงเล็กจัสตินก็เผยรอยยิ้มแห่งความสุขออกมาตอนนี้ข้างนอกมีพายุฝนกระหน่ำสภาพแวดล้อมรอบๆก็เลวร้ายมากในสถานการณ์แบบนี้การออกไปข้างนอกคงเป็นไปไม่ได้เขาที่เบื่อหน่ายจึงต้องอยู่ในแคมป์แบ่งปันประสบการณ์การรับใช้ในกองทัพไปพร้อมกับการอุ่นร่างกายและคิดถึงชีวิตเมื่อปวดฉี่ก็ใช้สาหร่ายเสียบเข้าร่องประตูแบบนี้ก็สามารถยืดอายุเครื่องมือก่อเหตุของตัวเองได้ต่อไปตอนกลางคืนถ้าปวดฉี่ก็ไม่ต้องวิ่งออกไปข้างนอกอีกแล้วโจเซฟช่วงนี้กำลังกลุ้มเรื่องอาหารเขารู้สึกว่าในหุบเขาแห่งหนึ่งบนเกาะนี้ต้องมีปลาที่อพยพกลับมาอยู่เยอะมากแน่ๆถ้าได้ออกเรือไปยังน้ำลึกแล้วจับมาได้สักครั้งอาหารในอนาคตก็จะมีความหวังขึ้นมาน่าเสียดายที่เขาไม่มีโชคเหมือนใหม่ในแคมป์มีแต่ไม้เต็มไปหมด การจะหาเครื่องมือสักชิ้นยากยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์สุดท้ายเขาก็ต้องใช้ไม้ทีละนิดทีละหน่อยตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้เขาเก็บเชือกจำนวนมากจากชายหาด ขั้นตอนต่อไปคือสร้างโครงเรือขึ้นมาจากนั้นก็แค่หุ้มส่วนกันน้ำอย่างง่ายๆก็สามารถนำเรือลงน้ำและออกเดินทางได้แล้วถ้าจับปลาได้เยอะกว่านี้อีกหน่อย เงินรางวัลล้านบาทก็คงได้มาแน่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฝีมือไม่ดีหรือทุ่มเทมากเกินไปตอนทำกราบเรือได้ยินเสียง แครกแผ่นไม้หักออกเป็นสองส่วนโจเซฟที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกหดหู่มากการสร้างเรือเล็กยังไม่ทันเริ่มก็จบลงแล้วและเวลาที่ไม่รอใครถ้าพลาดครั้งนี้จะเสียหายหนักมาก เมื่อเทียบกับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆชีวิตของนิโคลถือว่ามั่งคั่งมากไม่ต้องกังวลเรื่องกินดื่มสิ่งเดียวที่ทำให้เขาเศร้าคือการอยู่คนเดียวเป็นเวลานานอารมณ์ของเขาถือว่าตกต่ำมาก มองดูนกอินทรีหัวล้านบนฟ้า และน้ำทะเลที่อยู่ไกลออกไป เขาอดไม่ได้ที่จะคิดถึงครอบครัวของตัวเอง พร้อมกับเสียงที่เริ่มสั่นเครือ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้มีผู้ถอนตัวจากการแข่งขันไปแล้วสามคน และความท้าทายที่แท้จริง เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น